ถึงรบกันยังไงสุดท้ายก็ต้องมาคุยกันต้องมาเจรจามันไม่ใช่ยุคโบราณที่ไปตีเอาบ้านเอาเมืองใช่ไหมครับตียึดได้สุดท้ายองค์กรกลางอ่ะก็ต้องมา ยู เอ็น ก็ต้องว่ามาประเทศที่สามต้องว่ามาไกลเกลี่ยก็ต้องมาคุยกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นถามว่าเราจะสูญเสียไปทำไมสูญเสียคนนะสูญเสียคนไปทำไมนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เรารบกันมันมีการสูญเสียกันทั้งสองฝ่ายแน่นอนผมเป็นผู้บังคับหน่วยทหารมาก่อนผมรู้ว่าทหารตายหนึ่งคนคนอยู่ข้างหลังเขาอีกมหาศาลเลยพ่อแม่ลูกเมียญาติพี่น้องเขาเยอะแยะเลยเราบอกเขาว่าเขามีหน้าที่เขาตายเพื่อหน้าที่เขามีความภูมิใจอยู่เขามาเองอ่ะไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาภูมิใจหรือเปล่าพอเขาตายไปแล้วญาติพี่น้องเขาโดยหน้าเสือก็บอกภาคภูมิใจที่เขาเสียสละชีวิตเพื่อชาติบ้านเมืองแต่ในข้อเท็จจริงอ่ะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าผมไม่อยากให้มีการสูญเสียเพราะผมไปงานศพลูกน้องมาเยอะแล้วผมเห็นว่ามันไม่สนุกคนที่ไม่ไม่ได้อยู่ในหน้าแนวยุบ้างอะไรบ้างถ้ามันเกิดเหมือนปีห้าสี่เราสูญเสียอยู่ไม่เยอะแม้เขาสูญเสียมากเราสูญเสียน้อย เจ็ดแปด คนแต่ เจ็ดแปด คนนี้กว่าจะดูแลเข้ามาจนต้องเข้าใจนะทหารหนึ่งคนเนี่ยบางทีเขามีลูกน้อยลูกเล็กอยู่ด้วยความเป็นผู้บังคับหน่วยบางทีเราต้องดูแลลูกเขาเนี่ยจนกว่าจบปริญญาตรีหางานให้เขาทำไม่ใช่ว่าพ่อตายแล้วก็เราทิ้งเขาดูแลองค์คาพยพที่อยู่ข้างหลังเขานี่มหาศาลครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเหมือนภาษาเขาเรียกว่าชนะโดยไม่ต้องรบเป้าหมายเราคืออะไรเป้าหมายคือเราต้องการให้เขาถอนกำลัง